สวัสดีครับทุกท่าน ที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ก็วันนี้ก็มีไม้นะ เดี๋ยวจะ พาไปดู ผม ทำไอ้นี่อยู่ฮะทำที่บังแดดนะให้ มะเดื่อฝรั่งนะ เนี่ยพอ บ่ายแล้วแดดจะแรงนะฮะอันนี้ก็ ไอ้ มัคคารีนะ นี่ก็ทำแล้วนะ แต่ไม่ได้ถ่ายอันนี้ถ่าย YouTube ไอ้ Facebook อยู่ ผมก็ทำFacebook ด้วยนะฮะ อันนี้ก็ถ่าย YouTube นะอันนี้ถ่าย YouTube มะเดื่อ เดี๋ยวดูกันเลยนะฮะ จะมัดข้างล่างก่อนนะฮะ อยู่ไหนล่ะ นี่ ต้องมัดข้างล่างก่อนที่มัดผมหายไปไหนไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวหาก่อนนะ หาเจอแล้วครับ <laughs> ขาก็ไม่ดีนะ เป็นเข่าอยู่ เนี่ยที่มัด <laughs> เราก็จะมัดช่วงล่างก่อนนะฮะ พับก่อน พับแล้วก็มัด จะได้ดึงแน่นๆนะฮะ ตรงนี้เลย นี่นะครับจะไปดึงข้างนอกนะ มัดอันนี้ยงไว้ก่อน มัดยงไว้เฉยๆนะ เอ้ย เมื่อเช้าไม่มีแดดนะครับตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว เราก็ยงมานี่ก่อนนะ ยงมานี่ก่อน เกี่ยวไว้ก่อนอ้าวละทีนี้ มัดด้านล่างไปก่อน ชึบนี่นะ เดี๋ยวข้างบนค่อยมัดนะฮะ เอาด้านล่างก่อน แล้วก็ค่อยมัดขึ้นไปเรื่อยๆ นี่นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะ นี่ <coughs> นี่นะ ไปไหนล่ะ มองไม่ค่อยเห็นนะ แรกๆก็จะยากหน่อยนะ <coughs> อ้าวมา ไม่ได้เอายาแก้ไอมานะ <coughs> มาเลยมาเลย นี่ ก็เข้ารูปร่างแล้ว ต้องพับให้เท่ากันนะฮะเนี่ย นั่นเดี๋ยวข้างบนมันจะเสี้ยวนะ ต้องพับให้เท่ากัน นี่แหละ พับไปเรื่อยนะ อีกรอบหนึ่ง โอเค นี่นะฮะ นะมัดเลย โอ้เสียงน้ำรั่วเหรอ เสียงดัง มัดเลยโอ้ย ไม่แน่นไม่แน่นลื่น ดึงมา นี่ครับ โอเค นี่ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว นะทีนี้เราก็เอาด้านบนนะ ดึงด้านบนขึ้นไป อันนี้ต้องใช้บันไดแล้ว นะครับ ครับนี่ก็จะดึงด้านบนนะฮะ เตรียมของก่อน ที่มัดจะพอหรือเปล่าเนี่ย ฝั่งนู้นเกี่ยว <coughs> มา นี่ ปึ๊บ เอาตรงนี้ก่อนฮะ มัดให้แน่นตรงนี้ก่อน สี่มุมให้ดีๆก่อน ตกประจำบันได <laughs> มา เกี่ยวด้วย มัดต่อครับอีก ข้างหลังมัดหมดแล้วนะ ข้างหลังก็มัดหมดแล้ว แต่มัดตรงนี้ เหลือด้านเดียวครับ ข้างหลังก็กลัวคลิปจะยาวไปก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ มาเอาตรงนี้เลย โอ้ย โดนน้ำแล้วลื่นฮะ เมื่อกี้สปริงเกอร์ทำงานนะ นี่นะฮะ กันแดดให้มะเดื่อ มะเดื่อฝรั่งนะ นะฮะ อันนี้โดนแดดมากไม่ได้ เพราะว่าช่วงบ่ายนี้ก็จะมีแดดส่องมาด้านนี้นะฮะ พึบ นะ โอเค เป็นสแลม 60% นะฮะ สแลมเขียว 60% นะฮะจะมัดยากหน่อยนะคนเดียว ต้องดึงด้วยมัดด้วย มันก็เลยยากนะ โอเค เดี๋ยวดูข้างบนนะ ขึ้นไปข้างบน โอเค จะใช้บันไดแล้วนะครับ ใช้บันไดแล้ว อิงอย่างนี้ดีกว่ามันจะตกนะ โอเค ข้างบนนี้ต้องทีๆหน่อยนะฮะ เพราะจะตึงแล้ว ดึงไม่ค่อยมาแล้ว จะดึงไม่ค่อยมาแล้ว ตึงละแน่นเปี้ยเลย อ่ะ โอเค อันนี้อีก อันนี้เปาะหนึ่งนะฮะ อันนี้เปาะหนึ่ง ชอบ ด้านนี้ ปึ๊ก โอเค แล้วครับ เหลืออันนึงมัดให้หมดเลย โอ เค เอาละครับ นี่นะฮะเสร็จเรียบร้อยนะ สองอันนะ นี่แมกการี่นะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้มะเดื่อฝรั่งนะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยถ้าบ่ายมาแดดจะส่องมาทางนี้นะฮะ ส่องมาด้านตะวันตกนะฮะ สวยงาม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ